เข้าเรื่องเลยครับสำหรับญาติที่ไปลองทำการบ้านมาพอสมควรจากวิดีโอหมายเลขสามสิบเจ็ดและหมายเลขสามสิบแปด เรามาเข้าเรื่องกันเลย ผมเคยดู YouTube นี่แหละมีคนมาบอกว่าเขาเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่ง แต่พอเขาทุกวันเลยนะครับ มาลองทำโจทย์คณิตศาสตร์ด้วยตัวเอง วันละสิบข้อบ้างยี่สิบข้อบ้างมันจะเพิ่มมาตามลำดับความยากของโจทย์เนี่ยมันจะที่เขาแก้ได้ มันจะเพิ่มขึ้นตามลำดับ การที่ญาตินะครับฟังวิดีโอนี้นะครับแล้วหยิบกระดาษปากกาขึ้นมาครับ โจทย์เดียวครับยกระดับชีวิตทำยังไงสี่จุดตามหน้าจอไม่ต้องเชื่อผม ด้วยตัวท่านเองนะครับ ผมจะพูดถึงธรรมชาติอย่างหนึ่งครับ เวลาที่เราไปใส่ใจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยใส่ใจ ดูว่าสี่จุดของการยกระดับชีวิตที่มันเป็นภาษาแบบนี้เนี่ยเขียนแบบนี้เนี่ยมันคืออะไร การที่เราไปใส่ใจเราจะรู้ได้เองการที่หยิบกระดาษปากกามาจดว่าเคยชนะคืออะไรเราต้องชนะอะไรฝึกเข้าจุดทันทีมันเป็นยังไง กลุยทางชัดเจนคืออะไรถึงจุดติดเครื่องคืออะไร นึกมาจดวันแรกมันไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นก็คือเวลาเราไปใส่ใจ ทุกวันเลยนะครับบ่อยๆตลอดก็คือทำงานและใช้ชีวิตไปตามปกติแต่แทรกการใส่ใจแบบนี้ขึ้นมาได้เอง มานึกมาจดด้วยตนเอง มันคือการเติมเต็มตำราด้วยตนเอง และผมเองก็ไม่พูดปากเปล่าแต่ย้อนกลับมาที่คำว่าใส่ใจตรงโจทย์เนี่ยตรงโจทย์ที่ว่าเราจะยกระดับชีวิตได้ยังไง พลังความใส่ใจมันก็จะเพิ่มพูนขึ้น ทีละนิดทีละนิดการคิดได้เองการรู้ ทั้งสี่ข้อนี้ได้เองเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มันคือชีวิตท่านเองครับคุณสมบัติพื้นฐาน ของการงอกของการริเริ่มของการกล้ากระโจนเข้าไปในสิ่งที่เราไม่รู้แล้วไปลองนะครับผมไม่ได้บอกว่าให้ไปลองเสพยาให้ไปลองทำอะไรที่มันเป็นผลร้ายนะคือเราเลือกได้ไง เราเลือกได้ที่คิดว่ามันน่าจะดีนั่นแหละเป็น common sense แล้วกันนะครับคือตรงนี้ผมก็ยอมแพ้นะสำหรับสำหรับคนที่บอกว่าแค่ไปลองลองหน่อยแต่ มันเป็นสิ่งที่ผิดอ่ะ จะไปอยากลองทำไมนะครับอย่างลองบางคนผมเคยได้ยินลองว่าอืมก็ไม่เคยมีแฟน แล้วไปลองมีแฟนดูหน่อยนะครับมีแฟนแบบที่ มันเป็นมันไม่ดีนะมีแฟนแบบที่ไป ไปมากกว่าแฟนอ่ะนะครับไปอยู่ในห้องด้วยกันสองต่อสองอ่ะถอดเสื้อผ้านะครับคือบางครั้งเนี่ย บางอย่างมันคิดได้เองไงมันไม่ต้องลองนะครับไปลองเสพยาไปลองอะไรพวกเนี้ยอันนั้น ยกไปนะไม่เกี่ยวกับผมนะโอเคไหมครับแต่ผมกำลังพูดถึงว่าการที่เราคิดดีระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราใส่ใจให้ตรงโจทย์นะครับแต่โจทย์ในที่นี้เนี่ยมันคือโจทย์เดียวครับ ยกระดับชีวิตด้วยจุดต่างๆเราจะยกเครื่องรถยนต์เนี่ยมันต้องยกเครื่องอะไรบ้างล่ะ มันจะต้องปรับแต่งอะไรบ้างล่ะนะครับก็ไปลองค้นไปลองคิดด้วยตนเองนะครับธรรมชาติของการใส่ใจแล้วแตกหน่อแตกกอขึ้นมานะครับคือพอใส่ใจเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะรู้หลายๆอย่างมันจะมีปมรู้อะไรมากมายก็จดสิครับ จดว่ามันเรื่องอะไรบ้างแตกหน่อแตกกอเสร็จจากนั้นก็จัดระเบียบมันด้วยตัวเองเหมือนกับตำราเล่มหนึ่งเนี่ยที่เป็นตำราที่ดีนะมันจะมีการจัดระเบียบเป็นอย่างดีเลยอ่านปุ๊บเนี่ยจะรู้เลยว่าเราจะไปเจออะไรบ้างแต่นั่นคือตำราที่เราทำขึ้นมาเองพอจัดระเบียบเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะลองทุกจุดไหมไม่จำเป็นต้องลองทุกจุดนะครับแต่รวบยอดบางอย่างเนี่ยรวบมา มาลองแค่บางอย่าง วันนี้แหละจะลองตรงนี้แหละให้เห็นผล การที่เราใส่ใจเรียนรู้แตกหน่อแตกกอจัดระเบียบรวบยอดบ่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นตกผลึก ทุกท่านครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอหมายเลขสามสิบเก้า แปลว่าอะไรครับแปลว่าตั้งแต่วิดีโอหมายเลขหนึ่งจนถึงสามสิบหกจนถึง สามสิบหกทับเก้า มันคือกระบวนการของการที่ผมเนี่ยใส่ใจว่าทำยังไงนะชีวิตผมถึงจะดีขึ้นคนรอบข้างผมถึงจะดีขึ้น ครอบครัวหน่วยงานชุมชนสังคม ประเทศไทยหรือแม้แต่กลุ่มประเทศหรือแม้แต่โลกทั้งใบเนี่ยถึงจะดีขึ้น ผมไปค้นคว้ามาโดยตลอดด- ด้วยการแบบงงๆแล้วไม่รู้นะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับไปเจอปุ๊บ ไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงอ่ะไม่ถึงวันด้วยนะครับผมก็จะมาอัดวิดีโออยู่หน้าจอเขียนข้อความนะครับ แล้วก็อัดนะครับไล่มาตามลำดับบางคนก็ถึงขั้นว่าผมบ้าและแปลกนะครับแต่ในความเป็นจริงคืออะไรครับ คือมันคือความกล้าริเริ่มอะ ว่าผมยกยกตัวเองก็ได้มันเป็นอย่างนี้ครับสมัยผมเป็นเด็กอะ มีคนที่จะไปพบครูด้วยเหตุใดก็แล้วแต่เนี่ยเขาไม่กล้าไปหรอก แต่ผมคือคนที่พาเพื่อนไปนะครับ มีคนที่ญาติเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกัน คือคือใช้กำลัง ผมก็ไปพบผู้ใหญ่พูดง่ายๆเด็กมสองไปพบนายอำเภอแล้วนายอำเภอก็ขู่ผมด้วยนะว่าคุณกล้ามากล่าวหาเขาคุณมีความผิดใช่ไหม ผมพูดสวนไปว่า ใช่ครับถ้าผมพูดผิดมันก็ผิดแต่จะมาเอาผิดกับเด็กจริงๆเหรอ ทำไม ลองนึกดูนะครับว่านายอำเภอมาเป็นแบบผมเนี่ยแล้วโดนนายอำเภอพูดแบบนั้นเนี่ยใจนายอำเภอจะเป็นยังไง เฮ้ย ผมพูดอย่างนั้นจริงนะ ถ้าถ้าลองตรวจสอบหน่อยก่อนหน่อยเนี่ยจะดีไหมทุกท่านครับ เขาเรียกว่า อะไรนะ เปลี่ยนนะครับเขาเรียกว่าเกมพลิกเกมเปลี่ยนหลังจากนั้น ทุกอย่างปัญหาที่คนคดโกงทำร้ายกัน นะครับ ในหมู่ญาติใหญ่โตเนี่ย แก้ปัญหาได้ภายใน วันเดียวไม่น่าถึงวันด้วยเพราะหลังจากนั้นเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยมาหาผมหลานไม่น่าไปขนาดนั้นเลยไม่น่าทำขนาดเลยก็คุณขู่จะยิงกันขู่จะทำร้ายกันขนาดนั้นนะ มันดีไหมล่ะแล้วทุกคนที่มีอิทธิพลก็มารังแกคนที่อ่อนแอกว่าอย่างเห็นได้ชัดทุกท่านครับผมกำลังจะบอกอะไรครับ ผมจริงใจ นะครับแล้วผมค้นพบแล้วจริงๆนะครับแล้ว ผมไม่ได้กักผมบอกไว้หมด แล้วจริงๆตั้งแต่วิดีโอหมายเลขหนึ่ง ถึงสามสิบหก ย่อยเป็นวิดีโอที่ สามสิบหกทับหนึ่ง ถึง สามสิบหกทับเก้า มันบอกไว้หมดแล้ว แค่หยิบมาเติมเต็ม การเคยชนะเคยชนะคืออะไรครับคนที่ โกรธ แล้วไปแสดงออกซึ่งการโกรธโกรธตัวเองต่อยตนเองต่อยคนอื่นทำร้ายคนอื่นโกรธแล้วไปพาทำลายข้าวของบ่อยๆ เขาจะติดนิสัยแต่คนที่โกรธแล้วเนี่ยหันมาใจเย็นๆเราโกรธเพราะอะไรถ้าเราแสดงออกความโกรธไปเนี่ยมันแย่แค่ไหนฝึกการเป็นคนใจเย็นๆเอาชนะตนเองจากความโกรธนั้น มาบ่อยๆ ก็จะเคยชนะ นะครับมันจะมีผลต่อสมองต่อระบบประสาทในสมองแปลว่าอะไรครับทำไมต้องเคยชนะทุกวันนี้นะครับผมจะหยุดก่อนก่อนที่ทำอะไรเพราะอะไรครับผมเคยขี้เกียจมาเยอะเคยลุ่มหลงมัวเมามากมากมาเยอะเคยตัดสินคนอื่นจาก ตาของตนเองเนี่ยจากที่เรารับรู้ของตนเองเนี่ยซึ่งข้อมูลไม่มันไม่สมบูรณ์ซึ่งผมก็มีอคติส่วนตัวผมทำมาทั้งชีวิตแต่ทุกวันนี้เนี่ยผมจะ เอาชนะตนเองก่อนเอาชนะตนเองคืออะไรครับเอาชนะความคิดของตนเอง เป็นเจ้านายเหนือความรู้สึกของตนเองเวลาที่เรารู้สึกรักมากๆเรา in love อะ สิ่งที่เราแสดงออกเป็นยังไงครับ เวลาที่เราโกรธเราเกลียดเรารู้สึกไม่พอใจสิ่งที่เราแสดงออกมาเป็นยังไงครับ คนที่เป็นเจ้านายนะครับเหนือความรู้สึกเอาชนะความรู้สึกก็คือ เราเลือกได้ที่จะ เซตความรู้สึกให้เป็นกลางวางความรู้สึกไม่มีอคติก่อน จากนั้นเนี่ยเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ปรุงอารมณ์ความรู้สึกปรุงความคิดที่เหมาะสม กับการทำงานตรงหน้า ชีวิตของเราเนี่ยเราเป็นทาสนะครับ นิสัยความเคยชินเดิมๆสมองปมระบบประสาทในสมองความเคยชินการยอมรับของตัวเราเองความเคยชินการยอมรับซึ่งเป็นกระแสสังคมสภาพสังคมสภาพความเคยชินสภาพชีวิตที่เราเป็นอยู่นั่นแหละเราเป็นทาสมัน แต่การที่เราจะเปลี่ยนและยกระดับชีวิตได้สิ่งนี้คือเบอร์หนึ่ง นะครับผมเองเนี่ยติดอยู่ในเลเวลจุดติดอยู่ในระดับชีวิตของตนเองไม่สามารถยกขึ้นได้เพราะผมคือผู้พ่ายแพ้ต่อความคิดความเคยชิน สมองการหลั่งสารเคมีสมองระบบประสาทนะครับ การยอมรับความเคยชินร่วมกันนะครับวิถีเดิมๆที่ผมเคยเป็นมาผมเป็นทาสของมัน แต่การจะเคยชนะนะครับเราต้องชนะ จากตรงไหน ชนะจากตรงไหนล่ะ ลองไปนึกดูด้วยตัวท่านเอง อยากให้เจอเองนะครับด้วยความจริงใจอยากให้เจอเอง นะครับลองไปคิดไปค้นด้วยตนเองแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเฉลยไว้หมดแล้วนะครับข้อมูลเนี่ยมันครบแล้วเพียงแต่ต้องนำมาจัดระเบียบ แล้วรวบยอดมาลองด้วยตนเอง ไปสู้หน่อยนะครับถามว่ามันคืออะไรพี่ๆน้องๆครับทุกวันนี้เนี่ย ผมกำลังจะทำเป็นอาชีพทำเป็นกิจการ ที่ผมบอกต่อวิดีโอหมายเลขสามสิบเจ็ดและหมายเลขสามสิบแปดไปบ่อยๆตลอดทุกวันเนี่ยทุกวันนี้ผมก็ทำงานปกติอาจจะเจอคน ด่าบ้างว่าบ้างมีคนกลั่นแกล้งด้วยอ่ะพูดตรงๆอย่างนี้แหละนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่กลั่นแกล้ง แสดงออกซึ่งการ เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตนสร้าง ความแตกแยก ด้วยความไม่รู้หรือด้วยความที่รู้ผมไม่ทราบนะครับแต่ผมไปเผชิญอย่างนั้นแล้วเราเป็นผู้ถูกกระทำด้วยตัวเองเนี่ย ก็เลยรู้สึกแต่ผมไม่บอกว่าผมทำถูกทั้งหมดนะ ผมเองก็พลาดนะครับเพราะผมเป็นทาสมัน แต่หลังจากนี้เนี่ยผมจะฝึก แล้วทำจริงๆในจุดที่มันทำได้อ่ะผมเจอจุดที่ทำได้แล้วจริงๆนะครับ จากการพ้นเป็นทาสไอ้สภาพที่ผมกล่าวมาแล้วทั้งหมด นะครับก็ฝากญาติว่า ผมจะทำเป็นอาชีพทำเป็นกิจการ คือจะรวมทีมคนที่ เจอหน้าผมแล้วบอกว่าเฮ้ยดามไปดูวิดีโอตั้งแต่หมายเลขสามสิบเจ็ดไปถึงหมายเลขสามสิบเก้าแล้วดูต่อถึงหมายเลขสี่สิบเอ็ดจากนั้นนะ ไปลองหยิบกระดาษปากกาขึ้นมามาฟังวิดีโอที่ดามพูดไม่รู้เรื่องอ่ะผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ไม่ใช่นักอธิบาย เจอปุ๊บก็มาบอกเลยไม่ใช่เจอปุ๊บแล้วไปซ้อม ฟังแล้วไม่ไม่ดีแล้วมาบอกไม่ใช่ผมซ้อมเสร็จปุ๊บผมก็โชว์ห่วยของผมนั่นแหละนะครับ ลงไว้ในวิดีโอนะครับบางคนไปเปิดดูก็ไม่เข้าใจพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องโดยเฉพาะวิดีโอหลังๆเนี่ย มัน ซับซ้อนมันลึกซึ้งยิ่งขึ้นก็ยิ่งไม่รู้เรื่องไปกันใหญ่นะครับแต่คนนั้นบอกว่าไปดูไปลองฟังซ้ำไปลองนึกไปลองจดอะไรเราไปลองด้วยตนเองมาแล้วเจอคำตอบที่ใช่แบบนี้นะเขาเกาะกลุ่มอะไรบางอย่างได้เป็นแบบนี้นะนั่นแหละครับ ผมก็ทำงานไปตามปกติ บอกต่อวิดีโอหมายเลขสามเจ็ด สามแปดไปแต่เมื่อใดก็แล้วแต่ ที่มีคนมาบอกผมอย่างนั้น เราจะเริ่มคุยกัน รับฟังกัน ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับแต่งอะไรบางอย่างไปด้วยกันแล้วเราจะเริ่มกิจการของพวกเรา เราจะเริ่มทีมเริ่มความเป็นเราของเรานะครับจากจุดนั้นไปถึงจุดนึงครับอาจจะ ไปได้ดีเราก็ไปปรับให้ดียิ่งขึ้น แต่ไปถึงจุดนึงมันอาจจะแบบรู้สึกว่าเราต้องแยกกันแล้วนะ <laughs> มันไปด้วยกันแล้วมันไม่ดีหรอกก็ปล่อยกันไปก่อนได้ง่ายๆทุกท่านครับผมเริ่มอาชีพใหม่แล้วครับบนโลกใบนี้คือการรวมทีมคนที่ เจอของดี เกาะกลุ่มสิ่งที่ใช่ แล้วเรานำมารวมกันเรานำมาแลกเปลี่ยนกัน ทุกท่านครับ การไปฝึกเคยชนะของท่านนะครับแต่ลองไปเติมเต็มคือไปฟังวิดีโอต่างๆแล้วมาเติมเต็มด้วยตนเองนะครับในหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่ผมก็จะขออภัยที่ จะต้องเฉลยบางจุดในสี่จุดนี้นะครับ บางทีอาจจะถึงจุดที่ต้องทำได้ไว้ในวิดีโอ หมายเลขสี่สิบและสี่สิบเอ็ดต่อไปนะครับจริงๆเราไม่อยากเฉลย แต่จริงๆเราเฉลยไม่หมดแล้วมันกระจายอยู่ในวิดีโอต่างๆตั้งแต่หมายเลขหนึ่งจนถึงหมายเลข สามสิบหกทับเก้า แต่ ก็ต้องขออภัยที่ต้องบอกเพราะเดี๋ยวจะมีคนบอกว่ามันมันขี้โม้แล้วมันจับจุดอะไรไม่ได้เลยนะครับมันก็เป็นผลเสียตัวผมเองด้วยก็เห็นแก่ตัวและต้องบอกเอาไว้ นะครับอย่าลืมนะครับ มันไม่ได้ง่ายนะครับ ใส่ใจ จนเกิดการเรียนรู้จนมีพลังใส่ใจที่เพียงพอจนมีการเรียนรู้ที่เพียงพอจนพลังใส่ใจที่เพียงพอนั้น การเรียนรู้ที่เพียงพอนั้นไปถึงจุดที่มันเป็นการแตกหน่อแตกกอพังพลูเรียนรู้อะไรเยอะแยะ พลังตรงนั้นแหละนะครับไม่ได้บอกว่าอยู่ดีๆคนที่ไม่มีพลังใส่ใจมากมาก่อนคนที่ไม่ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างมาก่อนเนี่ยไปไปถึงจุดที่มีพลังเนี่ยจะมาจัดระเบียบการเรียนรู้นะ ก็คือมันเป็นกิจกิจกรรมต่อเนื่องนะครับแล้วในกิจกรรมต่อเนื่องนั้นมันเกิดพลังและคุณสมบัติขึ้นมาซึ่งพลังและคุณสมบัติที่ว่านี้ก็คือการใส่ใจและการรู้ดี ไปถึงจุดที่มันแตกหน่อแตกกอ พลังตรงนั้นนะครับ จะสามารถทำให้คนเราเนี่ยมานึกมาจดแล้วมาจัดระเบียบการเรียนรู้ได้จัดระเบียบการเรียนรู้เสร็จปุ๊บเราอยู่กับมัน คนเรามันต้องทำครับ แล้วเราจะดึงอะไรมาทำล่ะก็รวบยอดมามาทำมาเป็นข้อปฏิบัติ จากนั้นครับการที่มีข้อปฏิบัติบ่อยๆพัฒนาข้อปฏิบัติบ่อยๆนั่นแหละนะครับ มันจะเป็นการตกผลึกซึ่งการตกผลึกเนี่ย ตัวผมเองเนี่ย เป็นคนที่หมกมุ่นกับการทำให้ตัวเราเองดีขึ้นพัฒนาคนพัฒนาทีมพัฒนาประเทศไทยพัฒนาโลกเนี่ย มันก็ รู้จุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือสี่จุดนี้ นะครับแล้วจุดเริ่มต้นสำคัญที่สุดก็คือ เราจะเป็นผู้พ่ายแพ้เป็นทาสหรือเป็นผู้ชนะ ผู้ชนะอะไรล่ะ กล่าวไปแล้วนะครับภาพชัดเจน มันเป็นอย่างนี้นะครับอยากให้ญาตินะครับ ไปลองด้วยตนเองก่อนแต่ขออภัยที่ต้องเฉลยในรายละเอียดถึงขั้นทำได้บางอย่างในวิดีโอหมายเลขสี่สิบนะครับและสี่สิบเอ็ดโดยแบบ จะพยายามเฉลยให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อ คือจริงๆแล้วมันมันอยู่ในวิดีโอต่างๆหมดแล้วนะครับมันกระจายอยู่ นะครับผมเองก็เพิ่งรู้จริงๆพออัดวิดีโอเสร็จปุ๊บ ทำไม มันลึกไปมันทำไม่ได้คือคือสิ่งที่มันลึกไปเนี่ยมันยังอยู่ไกลไง แต่สภาพชีวิตจริงๆของผมผมก็ยังเป็นเด็กที่ผิดพลาดล้มเหลวมีข้อบกพร่อง มีบกพร่องทั้งด้วยตนเองทั้งด้วยปัจจัยแวดล้อมนะครับอยู่มันก็เลยทำไม่ได้ไง โอเคไหมครับแต่ตอนนี้เนี่ย มันเจอสิ่งที่ทำได้แล้วก็คือ จุดที่หนึ่ง เมื่อไหร่ที่ชนะ นะครับแล้วเมื่อไหร่ที่ชนะเนี่ยคืออะไรโอ้เราจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้ชนะตนเองตลอดชีวิตหรือเปล่าอ่า ลองนึกดูครับขอบคุณมากนะครับ ที่จะไปดูสามเจ็ด สามแปดแล้วก็ลองอะไรบางอย่างอย่างจริงจังลองทั้งที่ยังไม่รู้ลองทำ อย่างเต็มที่ทั้งที่ในวัน ที่ยังทำไม่ได้ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ